ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มสุรินทร์คนหมู่แปดนะครับผม คลิปแรกมื้อนี้ที่ได้เห็นหน้าเห็นตาคลิปแรกครับ ไอ้ หวัดดีท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ หวัดดีเพิ่นในเนี่ย หวัดดีเพิ่นก่อน
โอ้ย
หวัดดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
นี่ลูกพี่ใหญ่ครับลูกพี่ใหญ่
เพิ่งนอนตื่น
ลูกพี่ใหญ่เพิ่งน้องตื่นไปใส่มามื้อนี้
โอ้ยไปสามที่ไปสามที่มึง
ไปใส่มา ไปสามที่ เป็นลมเลยบ่สัมภาษณ์กันเป็นลมเลยบ่
โอ้ย
ฮะ
เป็นลมเลย
เป็นจังไดเป็นลม
อ้อมทีบมือนี่ ไปกิ่งแก้วกิ่งแก้วแล้วก็มา อมตะ
บ่
อืม
อันนี้ที่ที่นั่งไกลกันเนี่ยอันนี้ตรวจแล้วนะครับตรวจ ตรวจทุกอาทิตย์ครับตรวจให้ใบมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นสิว่า
เฮ้ยมันก็มีแหละเนาะ
เพิ่นสิว่าเอ้ยซุมนี้นั่งใกล้กันคุยกันคือจังบ่ปิดบ่ปิดปากให้เราใบมาโซ่เพิ่นแหน่ใบ
โอ้ยบืดไป
ใบใบนี่อันนี้คือตรวจ
อืม
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับตรวจ
อืม
ตรวจเรียบร้อยแล้วฮะนี่ของผมก็ตรวจเรียบร้อยครับมื้อเช้านี่ก็มื้อเช้านะครับตรวจเรียบร้อยครับ บ่ได้เป็นโควิดแล้วครับวันนี้
<laughs> บริษัทห้าเข็มเขายัน
เป็นจังไดบอกบอกพี่บอกน้องฝากช่องเพิ่นแหน่
นะ
หนุ่ม หนุ่มสุรินทร์คนหมู่แปดนี่ฝากช่องแหน่ให้ให้เพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งแหน่
เบิ่งหยัง
ให้เพิ่นมาติดตามแหน่แล้วฝากฝากช่องข่อยแหน่
ฝากช่องหนุ่มสุรินทร์หมู่แปดหน่อยเด้อพี่น้อง
ว่า
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนขี้อาย
เอ่อ ให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งหลายๆนะให้เพิ่นมาติดตามหลายๆแหน่ฝากให้แหน่
อืม เนี่ยสเปรย์ก็มีแล้วนี่สเปรย์ สเปรย์พ่นพ่นมือผมไม่ได้สเปรย์พ่นตัว <laughs> น้ำหอม
<laughs> มื้อนี้เป็นจังไดแล่นงานมื้อนี้ความรู้สึกให้ถามแหน่
หืม
ให้ถามแหน่แล่นงานมื้อนี้ความรู้สึกเป็นจังไดเอ้าจากใจ
วันนี้วิ่งแทนเขาวันนี้
วิ่งจักที่วิ่งจักที่วิ่งแล่นทันเขา
วันนี้ไปสามที่วันนี้
สาม
วิ่งวิ่งแทนลูกน้องลูกน้องบอกมาสองคน
ลูกน้องเป็นหยังเมาบ่เมาแล้วก็ บ่มาหรือจั่งใด
ลูกน้องนี่คออ่อนเนี่ย
เมื่อคืนได้ไปนำลูกน้องบ่ล่ะจั่งลูกน้องบ่มา
บอบอ เลิกเหล้านานแล้ว
เลิกเหล้านานแล้ว
อืม
เป็นหยังเป็นหยังคือเลิก
กินยังไงก็บ่เมาแล้วก็เลยเลิก
บ่ เป็นจั่งใดพี่น้องเพิ่นถามมาว่า อ้ายอ้ายอ้ายศรีเพิ่นถามมาว่า เป็นจั่งใดคือจั่งเฮ็ดงานมาตั้งสิบห้าปีแล้วคือจั่งสิได้ ลาออกกลับไปอยู่บ้านเอ้าเพิ่นตอบเพิ่นดูตอบอ้ายศรีเพิ่น
ร้อย มีธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ธุรกิจธุรกิจส่วนส่วนโตหรือส่วนโต
ส่วนตัวนี่แหละ
ธุรกิจหยังบอกอ้ายศรีเพิ่นคอมเมนต์มาในคอมเมนต์เพิ่นว่า อ้ายแดนเพิ่นเฮ็ดงานมาสิบห้าปีแล้วเพิ่นสิ อยากลาออกไปอยู่บ้านเฮ็ดหยังเอ้าบอกเพิ่นดูบอกอ้ายศรีเพิ่น
โอ้ยเห็นเขาเอ็ดโคกหนองนอกหนองนาเอ็ดเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยอยากไปเอ็ดคือเขา
บ่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดโคกหนองนานี่เฮ็ดเฮ็ดอยู่กาฬสินธุ์หรือเฮ็ดอยู่นครพนมหรือว่าอยู่ไอ้เพชรบูรณ์ อันใดเฮ็ดอยู่ไส
ค่อยเป็นคนหลายบ้านตัว
เออบอกเพิ่นติล่ะบอกเพิ่นติล่ะ
เฮ้ย ใจก็อยากไปใจอยากเฮ็ดเพชรบูรณ์แล้วเนาะมันติดภูเขา
ภูเขาเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่บ่อ้ายโคกหนองนาภูเขา
โอ้ ได้มันเป็นโฮมสเตย์เฮ็ดแบบโฮมสเตย์
อ๋อนั่นบ้านพักบ้านพักรีสอร์ทไปซั่นเขาว่าเนาะโคกหนองนาเขาว่านี่
เออ ตากอากาศไปงั้น
แม่นบ่
แม่น
แสดงว่า เพิ่นถามเข้ามาว่ามีเฮ็ดงานมาสิบห้าปีเนี่ย บางคนเพิ่นก็ถามว่า เงินโบนัสคือสิได้เจ็ดแปดเดือนคือสิสามสี่หมื่นนี่คือสิได้เอ้สามสี่หมื่นนี่คือสิน้อย
เออ
ส่วนมาก โรงงานอื่นเขาสิบห้าปีนี่เขาสิได้ประมาณ
จักแสนเอา
สองสามแสน
อืม
สองสามแสน อันนี้ อ้ายศรีเพิ่นถามมา เอฟ ซี เพิ่นถามมา
อืม
ว่าเฮ็ดงานอ้ายอ้ายเพิ่นเฮ็ดงานสิบห้าปีเพิ่นสิลางานออกนี่เพิ่นได้โบนัสเท่าใดโบนัสก็สิออกวันที่สามสิบเอ็ดนี่แม่นบ่สามสิบเอ็ดมีนาแม่นบ่
แม่น
พอดี
สงกรานต์พอดีกลับบ้านพอดีเลยขนของ
เพิ่นของกลับบ้านเลยแม่นบ่
เออแม่น
หันแนมแนมเบิ่งกล้องนี่ติล่ะบอกเพิ่นว่า บอกอ้ายเพิ่นว่า ก็พอได้หลายปานใดเราเฮ็ดงานมาสิบห้าปีนี่
โอ้ได้หลายเติบอยู่
ได้หลายเติบอยู่แม่นบ่ แล้วเวลาออก ออกงานไปนี่ลาออกไปเฮ็ดงานดนปานนี้ เจ้าของหรือว่าเจ้านายกิจการนี่เขาให้ พิเศษหยังบ่
มันก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีบ้างแม่นบ่
ค่าน้ำมันรอกน้ำมันรถ
อ๋อโบนัสต่างหากแล้วก็พิเศษต่างหากอีก
แม่น
คือว่าออกไปนี่ สิไป เฮ็ดรีสอร์ทหรือว่าสิไปเฮ็ดโคกหนองนานี่
ไม่เฮ็ดทุกอย่าง
เฮ็ดทุกอย่าง
มันต้องเริ่มต้นจากนี่ก่อนแหล้วเนาะ
บอกที่เราบอก เอฟ ซี อ้ายศรีเพิ่น
โอ้กล้องคือแจ่มจังวะ
อ้ายศรีเพิ่นถามเด้เพิ่นถามว่าอยากรู้ว่า
เพิ่งนอนตื่น
อ้ายศรีกับอ้ายเหลี่ยมเพิ่นก็อยากรู้เด้
โอ้ไอซีไอเรียมนี่หัน
เอฟ ซี เพิ่นอยากถามอยากรู้
เอฟ ซี ฝั่งไหนนี่ ฝั่งลาวบ่ไอซีไอเหลี่ยมนี่
อ้ายศรีก็สระแก้วและอ้ายเหลี่ยมก็จากร้อยเอ็ดน่ะ
อ๋อ
เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดกับจาก
อ๋อทีมงานหมอลำ
เออ
ทีมงานหมอลำขอเข้าตัวนี่
เพิ่นถามว่าเป็นไดเพิ่นถามเพิ่นว่า
เออ อืม
อ้ายเขาคืออยากกลับบ้านแล้ว
เออ
เพิ่นก็ถามมานะก็
เออ
ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะอ้ายศรีอ้ายศรีน่ะอ้ายศรีเด้อเพิ่นตอบให้แล้วเด้ออ้ายแดนเพิ่นตอบให้แล้วเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดงานมาสิบห้าปีน่ะ
มันบ่รวย เออ เออ
โบนัสก็สิได้อยู่ดอกสองสามแสนแล้วก็บวกพิเศษ
เออ อืม
แล้วก็ ค่าตกใจก็สิได้อยู่
สิถ้าสิรอเกษียณก็บ่รอดอกรอบ่ได้ดอก
เราบ่รอเกษียณแล้วแล้วอีกบ่กี่ปีเกษียณเราบ่รอแล้ว
เออ เออ
ครับผม
ว่า
ก็ขอไว้ส่ำนี้แหละครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีเพิ่นแหน่บอกให้เพิ่นมาเบิ่งแหน่ บอกเพิ่นว่าไป
เข้ามาเบิ่งนี่เด้อช่องไอ้ ผู้บ่าวหมู่แปดนี่
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์หมู่แปด
อ้าว
เออ
ครับผมสวัสดีครับ